วันนี้เมนูผัดบวบใส่ไข่ของโปรดผมเลยครับ มากินกัน คนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้ด้วยนะครับระหว่างกินคุยไปด้วยนะครับพี่ คนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งหัวใจมาให้ผมนะครับ ต้อมเปรี้ยว ครับสวัสดีครับคุณต้อมเปรี้ยว สวัสดีครับ ส่งหัวใจโดเนทอะไรมาก็ได้นะครับ ผมคิดว่าฝีมือข้าวแม่ฝนผมก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ฝีมือแม่ผมอร่อยที่สุดในโลกครับ ทุกเมนูอร่อยอร่อย ดูหุ่นผมสิครับเนี่ย ผมอ้วนเหมือนหมูหรือยังครับ อ้วนมากเลยพุงเด้งด้วย ถ้าน้าต้อมดูอยู่น้าต้อมส่งหัวใจมาให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้ดูว่าน้าต้อมดูอยู่ นี่น้าต้อมน้าต้อมนี่ ฝีมือแม่ที่ทำให้พี่กินบอกผมหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะได้เอาไปดูแล้วกินตาม